สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งกับช่อง Sarayum Channel หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้กลับมาพร้อมกับสปอยหนังเลสเบี้ยนเกาหลี ก่อนจะไปรับชม ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก นักเรียนทุกคนก็คงจะตื่นเต้น ไม่ต่างจากสาวน้อยฮีลัม ดูก็รู้ว่าเธอนั้นตื่นเต้นมาก เพราะเธอมาที่ห้องเรียนนี้เป็นคนแรก เธอก้าวเท้าไปในห้องเรียน พร้อมกับคิดในใจว่า ฉันน่ะชอบเดินเข้าไปในห้องที่มีบรรยากาศว่างเปล่า และนั่งลงตรงแถวหน้า และไม่นานเพื่อนๆคนอื่นก็ทยอยเข้ามาในห้อง ในที่สุดคุณครูสาวก็ได้ย่างกายเข้ามา พร้อมกับกล่าวสวัสดีนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่จิตวิทยาของเพศและความรัก ในขณะที่คุณครูกำลังสอน ฮีลัมเธอตั้งอกตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก แต่เอ๊ะ เหมือนมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่มาเข้าเรียนสาย เธอได้เดินย่อง นั่งลงบนเก้าอี้หลังห้อง ฮีลัมเธอได้หันไปมองเพียงเล็กน้อย และก็กลับมาตั้งใจเรียนต่อ ในช่วงของท้ายการสอน คุณครูได้ให้การบ้านกับทุกคน โดยการบ้านครั้งนี้ต้องทำกันเป็นคู่ คุณครูได้ให้นักเรียนทุกคนเขียนหมายเลขของตัวเองลงในกระดาษ และหย่อนลงไปในโหล พอนักเรียนเขียนหมดทุกคนแล้ว คุณครูก็ได้หยิบทีละรายชื่อขึ้นมา คนแล้วคนเล่าก็ไม่มีฮีลัม จนเหลือ2ใบสุดท้าย คุณครูได้ขานชื่อเบอร์1ซึ่งนั่นก็เป็นหมายเลขของฮีลัม และคู่ของเธอก็คือหมายเลข 25 คุณครูได้ขานซ้ำหลายครั้ง ทุกคนในห้องต่างมองไปรอบๆ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนหลับอยู่ในห้อง ฮีลัมรู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือคู่ของเธอ เมื่อการเรียนในคาบนี้สิ้นสุดลง ทุกคนในห้องเรียนก็ต่างเก็บของ แต่คู่ของฮีลัมก็ยังนั่งหลับ จนฮีลัมต้องเดินเข้าไปปลุกและถามกับผู้หญิงตรงหน้าว่า คุณคือหมายเลข 25 ใช่ไหม ฉันได้หมายเลข1เดี๋ยวเราไปคุยงานกันต่อไหม ไปที่คาเฟ่ก็ได้ แต่เธอกลับได้การตอบกลับจากคู่ของเธอ ไปคาเฟ่เพื่ออะไร มาคุยกันตอนนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ไม่มีใครแล้วนี่ ฮีลัมเธอก็ได้นั่งลง แต่ผู้หญิงตรงหน้ากลับเอาแต่จ้องหน้าเธอ จนฮีลัมต้องถามไปว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะ เธอเลยตอบกับฮีลัมไปว่า เราจะเอายังไงกันต่อดีล่ะ ฮีลัมก็เลยยิ้ม และพูดออกไปว่า เป็นเพราะคุณหลับทั้งคาบเรียนเลยใช่ไหม ถึงไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงดี ฮีลัมเลยหยิบสมุดโน้ตของเธอขึ้นมา และพูดออกไปว่า เราต้องมาวางแผนกันก่อนนะ หญิงสาวเธอก็ได้หยิบเอาสมุดโน้ตไป พร้อมกับอ่านข้อความบนสมุดโน้ต ไปร้านอาหาร ถ่ายรูป ทำอาหาร ดูหนังที่บ้าน นี่เธอจะพาคู่เดทของเธอกลับบ้านเหรอ พร้อมกับเหลือบไปเห็นชื่อบนกระเป๋าดินสอ ฮีลัม หญิงสาวลุกขึ้น พร้อมที่จะเดินออกจากห้อง ฮีลัมเธอได้ถามไปว่า เธอจะไปไหนหรอ หญิงสาวตอบกลับว่าเธอจะกลับบ้าน ฮีลัมได้เอามือไปจับที่แขน เพื่อรั้งหญิงสาวคนนั้นเอาไว้ พร้อมกับขอข้อมูลการติดต่อ หญิงสาวบอกกับฮีลัมว่า งั้นก็เอามือถือเธอมาสิ พร้อมกับบันทึกเบอร์ให้ และเธอก็เดินจากไป ตัดมาในช่วงเย็นฮีลัมก็ได้ส่งข้อความแนะนำตัวให้หญิงสาว สวัสดี ฉันฮีลัมจากจิตวิทยาของเพศและความรัก เราจะนัดเจอเพื่อทำงานกันอีกครั้งวันไหน แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับ จนเช้าของอีกวันฮีลัมก็ได้ส่งข้อความย้ำไปอีกว่า หากคุณได้ข้อความของฉัน ได้โปรดตอบกลับหาฉัน และเย็นวันเดียวกันนั้น ก็มีข้อความตอบกลับมาว่า เป็นวันศุกร์ได้ไหม จากนี้ไปจะเรียกหญิงสาวคนนั้นว่ากาอินนะคะ ฮีลัมก็รีบตอบกลับวันศุกร์คุณว่างกี่โมง และเราจะพบกันได้ที่ไหน และกาอินก็ไม่อ่านไม่ตอบ จนฮีลัมคิดในใจว่าการติดต่อสื่อสารกับเธอนี่มันยากจริงๆเลยนะ และเย็นวันศุกร์ฮีลัมก็ได้ข้อความจากกาอิน เธอได้บอกชื่อร้าน พร้อมกับบอกให้ฮีลัมมาหาเธอในตอนนี้ ฮีลัมก็ได้บ่นพึมพำ เธอนี่มันเห็นแก่ตัวมากๆ แต่สุดท้ายฮีลัมก็ไป สถานที่ตรงหน้าของฮีลัมมันคือบาร์แบบปิด ฮีลัมเดินเข้าไปแบบเกรงๆ ทั้งแสงสีเสียง มันช่างตื่นตาตื่นใจ นี่มันจะเหมาะกับการคุยงานจริงๆหรอ มองซ้ายมองขวา ก็มองไม่เห็นกาอินสักที จนสุดท้ายก็มองเห็นกาอิน เธอได้ฟ้อนเล็บอยู่กลางบาร์ ไม่ใช่นะคะ เธอได้เต้นยอกยอกอยู่กลางบาร์ ท่วงท่าลีลาของเธอนั้นไม่ใช่ย่อย จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้สบตากันพอดี กาอินได้พาฮีลัมมานั่งที่โต๊ะ พร้อมกับรินน้ำมะตูมให้กับฮีลัม ฮีลัมได้บอกกาอินว่า ฉันน่ะไม่ดื่มน้ำมะตูมนะ กาอินก็ได้พูดขึ้นว่า ฮ่าเบื่อจริงๆ พร้อมกับยกไปหนึ่งช็อต พอฮีลัมเห็น เธอก็คิดในใจว่าเรื่องแบบนี้ฉันยอมไม่ได้ ก็เลยจัดไปหนึ่งช็อตเบาๆ น้ำมะตูมของเธอเนี่ย มันช่างร้อนวูบวาบดีจริงๆเลยนะ กาอินก็ได้ลุกไปนั่งข้างกับฮีลัม ฮีลัมเลยพูดขึ้นว่าคุณจะทำอะไร กาอินก็บอกว่าในแพนน่ะมันมีการถ่ายรูปคู่ไม่ใช่หรอ และก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเซลฟี่ และก็พูดต่อว่าภารกิจเสร็จสิ้น และกาอินก็พาฮีลัมลุกขึ้นไปเต้น ฮีลัมต่างบอกกาอินว่าฉันน่ะเต้นไม่เป็นนะ แต่กาอินก็จับมือฮีลัมและก็เต้นไปด้วยกัน เต้นไปเต้นมา ก็มีสาวหล่อคนหนึ่งให้ความสนใจกาอิน สาวหล่อคนนั้นเดินเข้ามาแทรก ระหว่างกาอินกับฮีลัม ฮีลัมเลยตัดสินใจมานั่งที่โต๊ะ และก็จ้องมองสองคนนั้นที่กำลังเต้นด้วยกัน จากคนที่เคยบอกว่าฉันไม่ดื่ม ก็เทเองกินเองซะเลย เหมือนอาการของคนที่หึง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องมาซดน้ำมะตูมย้อมใจ กาอินได้เต้นไปสักพัก เธอก็มองไปที่ฮีลัม ซึ่งตอนนี้เธอนั่งอยู่คนเดียว เธอก็เลยขอตัวจากสาวหล่อ เดินตรงไปหาฮีลัม พร้อมกับถามขึ้นว่า ไหนเธอบอกไม่ชอบน้ำมะตูมไง นี่เล่นสมุดขวดเลยนะ ฮีลัมได้ตอบไปด้วยสายตาที่หยาดเยิ้มว่า ฉันน่ะดื่มได้ แต่ฉันน่ะไม่ค่อยดื่ม สาวหล่อก็ได้เดินเข้ามา และชวนกาอินไปเต้นกันต่อ กาอินได้ตอบไปว่าไว้โอกาสหน้า สาวหล่อก็พูดต่ออีกว่าน้ำมะตูมก็หมดแล้ว เดี๋ยวฉันซื้อให้เอง พร้อมกับดึงแขนกาอิน และในนาทีนั้นฮีลัมก็ได้จับมือกาอินขึ้นมาประสาน พร้อมกับจ้องไปที่สาวหล่อ สาวหล่อต่างตั้งคำถามว่าพวกเธอเป็นอะไรกันฮีลัมตอบกลับไปว่าพวกเราเป็นแฟนกันพร้อมกับจับมือกาอินลุกออกจากโต๊ะและก็มาหยุดตรงบันไดทางออกและพูดกับกาอินว่าฉันขอโทษนะที่ฉันจับมือเธอกาอินเลยถามฮีลัมว่าเธอมาช่วยฉันทำไมฮีลัมเลยตอบไปว่าฉันไม่ได้ช่วยแต่ฉันแค่ไม่ชอบจากนั้นมีผู้หญิงสองคนเดินขึ้นบันไดมาฮีลัมเลยดึงกาอินเข้ามาใกล้ๆเพื่อจะหลบทางให้สองคนนั้นเรือนร่างของทั้งคู่ได้ใกล้กันมากยิ่งขึ้นฮีลัมบอกกับกาอินว่าฉันต้องไปแล้วกาอินได้ดึงแขนของฮีลัมไว้และบอกต่อว่าไหนเธอบอกว่าเธอเป็นแฟนของฉันไงและทั้งคู่ก็สบตากันเป็นฮีลัมที่โน้มตัวเข้าไปจูบกาอินทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่มในที่สุดกาอินก็มาส่งฮีลัมที่ห้องกาอินได้บอกฮีลัมว่าฉันกลับแล้วนะแต่ฮีลัมต่างส่ายหัวและบอกกาอินว่าอย่าไปฉันไม่อยากให้คุณไปและก็จับมือกาอินไปที่โซฟาและฮีลัมก็ได้เผลอหลับไปทั้งๆที่มือของเธอจับมือของกาอินไว้แน่นทำให้ค่ำคืนนั้นกาอินได้นอนค้างที่ห้องของฮีลัมตัดมาในช่วงเช้ากาอินได้ลุกขึ้นและได้เห็นฮีลัมกำลังทำกับข้าวทั้งคู่ได้ทานอาหารเช้ากันเป็นครั้งแรกกาอินถามฮีลัมว่าเธออายุเท่าไหร่ฮีลัมตอบไปว่าฉันอายุ 22 กาอินเลยบอกว่าฉันก็เป็นพี่เธอนะสิเพราะฉันอายุ 24 แล้วกาอินถามฮีลัมต่อว่าเธอจำเรื่องเมื่อคืนได้ไหมฮีลัมพยักหน้าพร้อมตอบไปว่าจำได้เอ๊ะไม่ได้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 จนกาอินนั้นหลุดขำและพูดต่อว่าฉันขอบคุณในอาหารมื้อนี้นะฉันต้องไปแล้วฮีลัมเลยถามกาอินว่าทำไมกลับไวจังกาอินเลยตอบไปว่าฮีลัมฉันไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮีลัมเลยชวนกาอินไปดูหนังกันต่อและพูดต่ออีกว่าเราจะได้ทำภารกิจให้มันเสร็จสิ้นไงกาอินเลยพูดขึ้นว่าจะรีบทำภารกิจไปเพื่ออะไรเธอไม่อยากเจอฉันแล้วหรอสุดท้ายฮีลัมก็ได้สารภาพกับกาอินว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากทำภารกิจอะไรแต่เพียงเพราะว่าฮีลัมอยากอยู่กับกาอินให้นานขึ้นพอฮีลัมพูดจบทั้งคู่ก็ได้แสดงอาการเขินจนสุดท้ายกาอินก็ยอมดูหนังต่อกับฮีลัมกาอินบอกกับฮีลัมว่าฉันน่ะไม่ได้ดูหนังมานานแล้วฮีลัมเลยถามว่าเธอชอบหนังแนวไหนหรอกาอินต่างส่ายหน้าและเป็นฮีลัมที่แนะนำหนังให้กาอินได้ดูทั้งคู่ดูหนังอย่างตั้งใจพอมาถึง love scene ทั้งคู่ได้สบตากันและหนังก็ได้จบลงนะคะเพื่อนๆหลายคนคงจะมีคำถามนะคะว่าเรื่องมันจะจบแบบนี้จริงๆหรอเรามาตั้งจิตอธิษฐานให้หนังเรื่องนี้มีตอนต่อไปกันดีกว่าค่ะว่าแล้วก็ลืมบอกชื่อเรื่องไปเลยนะคะหนังเกาหลีเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Girlfriend Project Day 1 นะคะเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อใครอยากดูแบบจัดเต็มขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ